เอาเด็กๆเด็กๆป้าบูมีกิจกรรม เอามายืนแถวมายืนแถวเร็วมายืนแถว ยืนแถวอ่ายืนแถว เอาโชว์มายืนแถวเลยลูกโชว์มาเร็วโชว์เร็ว พี่โชว์เร็ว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 เอาไปหยิบน้องไปไปจับน้องมาหน่อยลูกไปน้องมาลูกมาน้อง
กะเกิงกะกูคุยคุยที่อ่ะ
น้องลูกมา อึ๊บมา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 โอ้ยคนน้องเนี่ยอ่ะถือลูกบอลเรียงแถว เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนนะคะ
คืออย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคน บอกชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นนะคะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอ่ะเอาเลยค่ะเริ่ม
โลมาค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรชื่อจริง ชื่ออะไรคะชื่อจริง เอาเอาเอา
พี่ตะพร
เอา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 
คนนี้ชื่อตะพรค่ะ
นามสกุลอะไรคะ เอาออกออก นามสกุลอะไรหาพี่ช่วยแล้วพี่ช่วย
นามสกุลอบอุ่น
อ่าชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อว่าโลมา
อ่าโลมาอ่าต้องให้พี่บอกช่วยนะคะคนนี้อ่ะคนที่สอง
ชื่อว่าชนะภาอบอุ่น
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อว่าเอมมี่ค่ะ
เอมี่ค่ะอ่ะคนนี้ค่ะคนนี้ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงปปาดาจูอยู่ ชื่อเล่นชื่อน้องมิลินค่ะ
โอ้ยอ้าวมาคนสุดท้าย
อยู่อนุ
คนสุดท้ายคนนี้
อยู่อยู่อนุบาลสองแล้วค่ะ
อ่าอยู่อนุบาลสองคนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับเรามาคุยกันครับชื่อเด็กชายอะไรครับ
ทุกคน
ชกุลเหรอเด็กชายชกุลเหรอ อ่าทีนี้เด็กๆถือลูกบอลมาคนละลูกเลยค่ะ
เด็กชายสองคนวิทย์
โอ้โอ้พี่สาวมาบอกแล้วนามสกุลอะไรคะโสพลวิทย์
นำ นามสกุลอบอุ่นนามนามสกุลโจโย
คนละบ้านเราคนละบ้าน
โจโย
เราต้องคนละนามสกุลอ่ะถือเอาอย่าแกล้งกันลูกอย่าแกล้งกันถือลูกโป่งไว้คนละลูกนะ
นี่นาราจะสู้
เสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าป้าให้สัญญาณปุ๊บโยนลูกบอลแล้วก็ตีตีใครหล่นพื้นคนแรกถือว่าแพ้นะคะ เราต้องพยายาม เลี้ยงลูกบอลไว้ห้ามให้ลูกบอลหล่นลงมากับพื้นนะดูซิใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเดี๋ยวเพิ่งถือไว้ก่อนพี่มาพี่มาถือไว้ก่อนนะอ่าอ่าอ่าถือไว้ เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ โอ้ยเลี้ยงเลย
เตรียมตัว ระวังไปอ่ะ เอาค่อยๆทรงตัวไว้นะคะอ่าเดี๋ยวป้าจะดูนะของใครจะหล่นก่อนนะ เอาเอาทรงตัวเอามิลินมิลินมิลินโอ้ยมิลินหล่นไปหนึ่งพี่มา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 ยังอยู่มิลินรอเพื่อนก่อนนะมิลินมิลินเข้ามุมก่อนมิลินเข้ามุม อ่ะมิลินเข้ามุมไว้สองคนนี้กำลังแข่งกันอยู่ศึกพี่กับน้องเอาใครใคร
พี่มี่
พี่มี่พี่มี่หล่นหรือยัง พี่มี่หล่นแล้วโอ้โหพี่โลโลมาชนะนะคะเกมนี้โลมาชนะ
เอามา
อ้าวตบมือให้ปาโลมาหน่อยค่ะ กระจายกระจายยืนกระจายกันยืนกระจายกันรอบแรกปาโลมาชนะไปแล้วนะคะอ่าดูรอบสองยืนกระจายกันไว้นะ อย่าใกล้กันอย่าใกล้กันยืนกระจายกันไว้ อ้าวเตรียมตัว แล้วอ้อ <laughs> คนนั้นยังไงเนี่ย เอ๊ะอะไร อ้าวเตรียมตัวค่ะผู้เข้าแข่งขัน ระวังไป เอาเอาเอา เอาแล้วเอาแล้วมิลินเลี้ยงไว้มิลินเลี้ยงไว้มิลินสู้ๆเอามิลินเรียบร้อยไปแล้ว เอามิลินเข้ามุมมิลินเข้ามุม อ้าวกรรมการเดี๋ยวให้กรรมการผู้ช่วยตัดสินไปช่วยเก็บไปช่วยเก็บ ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นก่อนผู้เข้าแข่งขันคนนั้นได้รับบาดเจ็บไปแล้วสองคนนี้ยังสู้กันอยู่สองคนนี้ยังสู้กันอยู่นะคะเพื่อนๆพี่ปาโลมาแล้วก็พี่เอมมี่ยังสู้กันอยู่ยังไม่มีใครยอมใครเอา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  เอา เอาแล้วเอาแล้วมิลินเชียร์มิลินเชียร์คนไหน เอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาชนกันแล้ว ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมง ยังไม่มีใครยอมใคร มิลินมิลินก็ฝึกไปก่อนได้นะมิลินก็ฝึกไปก่อนได้ เพราะว่ามิลินหล่นคนแรกโอ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้ว มิลินฝึกไปก่อนตอนนี้พี่มากับพี่มี่กำลังแข่งอ้าวพี่มี่หล่นไปอีกแล้วปาโลมาชนะอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยปาโลมาชนะอีกแล้วหยิบเลยลูกจับไว้หนูชนะแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
อ้าวมามาทีนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่ปาโลมารอบสองชนะอีกแล้วเกมสุดท้ายของเราเราจะแข่งกันสามเกมพี่มิกเล่นด้วยไหม อ่าพี่มิกเล่นด้วยพี่มิกจะมาแข่งกับเราด้วย
เรียกว่าไม่ยินเด็กกู
พร้อมไหมคนนี้ แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์ทีละคนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับตอนการแข่งขันทำไมเราหล่นคนแรกเลยอะคะ
เราไม่ได้ฝึกคนแรกไม่ได้เพิ่งฝึกอะไม่ได้ตอนนั้นเราไม่ได้ก็ฝึกทีแรกเหมือนกันเราเพิ่งฝึกสองที
อ๋อมันมันเกิดจากการฝึกฝนน้อยไปหน่อยใช่ไหมมันเลยหล่นคนแรกเลย
ใช่ ใช่
อ่าไม่เป็นไรนะคะอ่าอ่าอ่าต้องมาถามคนนี้คนนี้คนนี้เกือบจะได้ที่หนึ่งแล้วแต่ก็หล่นอีกทำไมมันเกิดจากอะไรขึ้นอ่ะพี่พี่มา
เอามา เพราะว่าชนกัน
เราถึงล้มแชมป์ปาโลมาไม่ได้สักทีอ่ะ
มันชนกัน
มันชนกันอ๋อแล้วพี่ปาโลมาทำไมถึงเก่งขนาดเนี้ย
พี่พี่มาพี่แม่เราจบแล้วกลับบ้านได้
ทำไมชนะมาสองทีแล้วอ่ะ
พี่แม่เพราะว่าพี่แม่ได้ดี
เพราะว่าหนูตาดี อ๋อ หนูใช้สายตาจดจ้องไว้ที่ลูกโป่งอย่างเดียวเลยใช่ไหม โอเค
จนปวดข้าเลย
จนปวดคอแล้วลูกโป่งไว้นะ ถือลูกโป่งไว้นะคะเด็กๆ ถือลูกโป่งไว้ ระวัง เตรียมตัว ไป ตอนนี้แม่ไม่รู้จะจับคนไหนก่อนเลย มิลินหล่นไปอีกแล้ว คนเดิมนะคะ คนเดิม ลิน เอ้า เอ้า มิลิน มิลินไปเสีย อย่าไปชนพี่มานะ พี่มาขาดสมาธิแล้ว อ่า เอ้า เอ้า ใครหล่น ใครหล่น พี่มิกหล่นไปแล้ว พี่มิกหล่นไปแล้ว เหลือสองสาว พี่มิกเข้ามุม พี่มิกเข้ามุม เข้ามุมแบบมิลิน เหลือสองสาวเหมือนเดิม เอาแล้ว เอาแล้ว ตัวเก่ง ตัวเก่งสองคนนี้เหมือนเดิมแล้วตัวเก่ง นี่ อันนี้คือตัว อันนี้คือคนได้ที่หนึ่งของเรามาสองรอบแล้ว อ้าว พี่ปาโลมาหล่นเหลือพี่มี่ พี่มี่ออกมา พี่มี่ พี่มี่ออกมา พี่มี่ เราชนะแล้ว เราชนะแล้วนะคะ รอบนี้ รอบนี้เราชนะนะคะ เย้ อ่ะ เด็กๆตบมือให้กับผู้ชนะหน่อย